ข้อยออกจบ มสอง
เราออก
จบมสอง
โดย
โดย
ออกเฮ็ดหยังน่ะเก่งแล้วบ่
บ่ แต่บ่มีเงินบ่มีรถ
บ่เก่ง
อืมในการไปการมาเนาะในการเราไปอ่าต้องใช้เงินพี่น้องยิ่งเรียนสูงไปสูงไปแฮ่งใช้เงินเนาะพอพอเข้าใจอยู่เนาะอืมๆๆแต่ว่าน้องสาลีนี่ไปมีแต่เงินสี่สิบพันบ่เติมมาในหมู่มีแต่หัว
โดย โดย โดย
โดย
เออยืมเงินเพิ่นมาซื้อข้าวกินบ่
โดย
เอ่อไร่นาตะกร้าบ่ได้มีจักไร่เลย
บ่
อืมตอนนี้มีพอมีกินอยู่บ่ข้าวน่ะ
มีแต่บ่หลาย
ไผมา
เนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะคือจั่งฝนสิตกนี่แหละเนาะ
กินดอก
จักว่าฝนสิตกบ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นบ่ยากก็
น้ำแห้งปะปีก็จะมีซึ่งไหม
ทักทายกับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่ยาวบ้านป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาพบพ้อกับบ่ยาวในตอนนี้พี่น้องเอ้ยก็พอดีอ่ามีอยู่เคสเคสหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะที่
tự lại đến đâu.
อ่าเฮาก็ยังไปบ่ทันทั่วถึงพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามามื้อมื้อแรกพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็ได้สัมภาษณ์แต่น้องสาลีกับน้องเดิมเนาะ
แม่ปะเปก
น้องเดิมก็หากลับมาพี่น้องแล้วกลับมาขากลับมาบัดมาเห็นน้องเพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำกรุกกลัวคอนกุ้มกุ้มอยู่พี่น้องเอ้ยก็ได้แวะมาเบิ่งน้องอ่าสาลีเพิ่นอีกรอบหนึ่งพอดีอ่าเห็นมีมามีเคสหนึ่งพี่น้องมีครอบครัวหนึ่งแล้วก็เป็นเป็นหมู่บ่พี่น้องเอ้ยเป็นหมู่น้องสาลีเนาะหรือว่าน้องฮานบ่
เป็นนอก
เป็นน้องหรือเอื้อยน้องบ่อ๋อ
เฮ้ยปะโลอันนี้อัส
เอ่อป้าซะมีแต่ว่า
เดี๋ยวที่
ทางบ่ยาวเองจะไปอ่าสอบถามเบิ่งนิดหนึ่งพี่น้องกันเนาะอืมๆๆอ่าเตอโอ้คักอีหลีเนาะบังคอนเนาะนี่อืม
เยอะ
ไงวะ
สบายดีเด้อตู้ตู้โดยโดยโดยสบายดีสบายดีเนาะ
กูตะไล
เอ่ออ่ามันก็มืดได้ล่ะลงมารุมพี่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังลองก็ได้
อ๋อ มืดมันมืดนะอ่า
เพิ่นสิอะเกือ
ลงมารุมพี่ก็ได้อีหละอ๋อ
ฟังแล้ว
อืม
อันโดยสบายดี
สบายดีล่ะเนาะ
โดย
สบายดีเนาะ
<laughs> ยังยังอ่ะ
โอ้ข้างหลังก็โอ้คักดีอ่าไปแล้วบัดนี้
เด็กๆ
อืม อันนี้น้อง
น้องหาน
หาน
น้องหานบ่คือน้องหาน
โดย
โดย
หานหรือหาน
หาน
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 โดย
โอ้ข้อยไปเอิ้นแล้วน้องหานพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องหานเนาะจักปีลูก
สิบสาม
สิบสามปี
โดยสิฮอดสิบสี่แล้ว
เพิ่น อืมส่ำกันเนาะ
โดย
ไล่เลี่ยกันคือว่าเป็นลูกเอื้อลูกน้องบ่
โดย
อืมอืมๆใช่เฮือนเจ้านะ
นี่
เฮือนเจ้าบ่นี่นะ
โดย
เอ่อที่ทางของไผนี่นะ
ของแม่เฒ่า
ของแม่เฒ่าอันนั้น
รอ
โดย
อืมเอ้าของเจ้าเด้ซะ
บ่มี
บ่ได้มีบ่
โดย
อืมอือๆๆๆเจ้าก็เข้าโรงเรียนหนังสืออยู่บ่เอ้าบ่ได้ไปนำกันบ่
บ่ บ่
บ่ ข้อยขี่นำหมู่อยู่ทางหั้น
บ่อันไปเรียนบ่ได้ไปเรียนนำกันบ่
บ่ข้อยออกจบ
บ่
ม.
เลาออก
สอง
จบมสอง
โดย
โดย
ออกเฮ็ดหยังน่ะเก่งแล้วบ่
บ่ แต่บ่มีเงินบ่มีรถ
บ่เก่ง
อืมในการไปการมาเนาะในการเราไปอ่าต้องใช้เงินพี่น้องยิ่งเรียนสูงไปสูงไปแฮ่งใช้เงินเนาะพอพอเข้าใจอยู่เนาะอืมๆๆแต่ว่าน้องสาลีนี่ไปมีแต่เงินสี่สิบพันบ่แจกมาในหมู่มีแต่หัว
โดย โดย โดย
<laughs> ว่าเตียงจะพาเจ้าก็หัวไปซี้อยู่บ่
ก็พาคือกัน
หัวอยู่บ่
หัว
หัวบ่ <laughs> เอออารมณ์ดีพี่น้องเอ้ยเนาะอาๆๆเอ้าถือว่ามาสัมภาษณ์น้องหานหานหรือห่านห่าน
โดย
หาน
หาน
หานครั้งแรกเนาะอยู่นำกันจักคนนี่แหละเฮือนนี่
เจ็ดคน
เจ็ดคน
โดย
ไม้ตอกนี่ของเจ้าบ่นี่
โดย
เออใช้ใช้ใช้แม่คนใดแม่น่ะ
เฮ้ยแม่
อยู่หั้น
แม่ก็อยู่ในเรือนนี่บ่
โดย
โดย
อืมอืมๆๆจ้ะๆ
แรงมาซับอาวเนอะ
เอ่อพ่อเด้พ่ออยู่นำกันบ่
โดย อยู่หั้นคือกัน
อยู่เรือนคือกัน
อืม
แรงมาซับอาวยังต้องให้กระกระ
อืมๆ พ่อพ่อแม่อยู่เทิงเรือนเนาะถือว่าครอบครอบครัวสมบูรณ์เนาะเจ้าเนาะ
โดย
บ่
เอ้า
บ่สบาย พ่อแม่บ่สบาย
อ๋อบ่แม่นละว่าความหมายความหมายละว่าว่าครอบครัวเจ้ายังสมบูรณ์อยู่เนาะ
ยังมีพ่อแม่บ่
แม่นแม่นยังมีพ่อแม่เบิดอยู่แต่หมอนี่บัดอ่าเด็กเด็กเพิ่นเอิ้นว่าเด็กน้อยกำพร้าเนาะเพราะว่าคล้ายๆแบบพ่อมีชีวิตอยู่แต่ว่าบ่ได้มาบ่ได้มาเบิ่งแล้วพี่น้องบ่ได้มา
โดย
บ่ได้ติดต่อ
เบิ่งบ่ได้แยง บ่ได้ต่อแล้วเนาะ
โดย
หมอนี่สิออกกำพร้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องน้องเดิมนี่กำพร้ากำพร้อยอันนั้นเนาะ
โดย
อ่ากำพร้าแล้วก็ยังมากำพร้อยพ่อแม่อีกเนาะ
โดย
อืมๆได้หยังกินกับข้าวมื้อนี้
ไข่ปลาของแม่เฒ่าให้
ไข่ปลาโอ้ที่เรานึ่งเต็มหม้อบ่ไข่ปลาบ่อืมแอมแอมดื้อบ่เออบ่แม่นเด้เนาะ
เอียม
แอม
เอี่ยม
แซ่บแซ่บเพิ่นไว้เลย
เอียม เอียม
เอี่ยม
เอี่ยม
โดย
เอี่ยมดื้อบ่
โดย เอ๊ะ โดย
ยำตัน
เอฟ
เอี่ยมอูเต็น
เอี่ยมอูเต็นอืม
<laughs> ประมาณ
แอมดื้อนี่ภาษาลาวเทิงเลยเนาะ
โดย
พอพอตู้จักบ่ภาษาลาวเทิงอ่ะโอ้ออได้ออดื้อเด้ออดื้อ
งาม
ห่านเราไล่เด้จะโดย
กินข้าว
ห่านตะกู้
โอ้
ตะกู้โซ่
ตะกู้คือหยัง
ผัว
บ่ฮู้ตอนนั้นตะกู้
ตะกู้บ่จักเนาะ
สร้างสร้างภาษาภาษาเท่านั้นภาษาตะโอ้ย
อื มเจ้าคือเจ้าคือเว้าได้น่ะตู้เจ้าไปเรียนมาได้ไสน่ะ
ตะกี้นี่ จะติดเขาอยู่ชายแดนลาวเวียดคือกัน
โอ้เป็นทหารบ่
บ่ แต่ที่ตะกี้ยะยาวพ่อแม่เฮานี่คนคนลาว
อื
บัดแต่คนลาวนี่มาอยู่เวียดนามจากแต่มาเวียดนามมันก็อยู่ไผมัน
ม อืม
ระยะศึกสงครามตะกี้
บ่นุ่งสาดกล้องไปด้วยเด้อ
ระยะศึกสงครามตะกี้นี่อยู่ไผมันเฮานี่บ้านปิลัง
อ
บ้านื
ม
เป็นนั้น
ปีล่อง
มันบ้านเดียวเมืองเดียวบ่แม่นมันสร้างบ้านสร้างเมือง
อืมๆ อืมๆ
เอาง่าย
เฮาก็ เป็นลาวกลางนี่แหละเนาะแต่ว่า คล้ายๆว่าไปสัมภาษณ์คนลาวเทิงเรื่อยนะ <laughs> อ่าตะกู้อายึงปอจุไนอาจู้
เออชู้
โอ้
อ่า กะ
ชู้มันก็ก็ชั่วกลางแห่เมื่อ
อ่า อาจู้น่ะเมื่อ
เออเออชั่วชั่ว
จู้ อ่าจู้ลงน่ะเมื่อเฮือน
เออเออ
โอ้หลายแล้วข่อยก็ได้หลายแล้วบ่นุ่งเอ้ย
เป็นมาได้เนาะ
เอ่อบ่ <laughs> ก็บ่ได้หลายดอกออดื้อนี่งามงามหลายเนาะ
พอดี
ปอจุไนนี่มาพี่
อ่า
เอ่อ จูลงนี่มือเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อเอาหลายอยู่ว่ายาวก็ได้ได้บางบางคำอยู่พี่น้องเนาะก็แต่
สร้างภาษาลายภาษา
อืม มีหลายชนเผ่าเด้นี่ก็เนาะ
โดย
อยู่ทางพี่ก็ได้ เพอลาวเทิงเพิ่นก็ ยังเว้าบ่ได้คือกันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะบางคนก็ เออ เอาสะขอมุกกับใจเด้อเจ้าเด้อเนาะ
โดยโดย
ยามว่าทางบ่าวนุ่งอยากเมื่อสัมภาษณ์เจ้าเนาะ
โดยโดย
เออ เดี๋ยว เพิ่นเอาไข่มาแล้วรับบ่าวเสียมาให้เด้อ
โดย
พอดีว่าได้บ่อยู่พี่น้องเอ้ยยันไปสัมภาษณ์ครอบครัวอื่นเนาะ
โดย
ป๊อเพิ่นพาไม้พาตอกได้เส้นให้เด้เนาะ
เออบุญเรื่อยได้
โดย
ฮะ
บุญเรื่อย
เจ้าไปเบิ่งแล้วบ่
โดย
เรียกจักเส้นได้นี่
บ้านสามสามสิบเซน
อ๋อ
สาม
ไม่แปด
อาๆๆ สายจวดดีเนาะแหแอ้ค่ำยังบ่เลิกอยู่พี่น้องเนาะตู้เราก็อยู่หั่นได้เนาะ
เออเมื่อก่อนเด้อ เมื่อก่อนเด้อเมื่อก่อนเรา คำอยู่นี่ก่อน
อ๋อ
เราอยู่ใกล้เรา
อืมๆใช้คือยังเงียนๆอยู่สิไผซั่นน่ะ
ก็เล่าแล้วยังอยู่ใกล้เรา
เออ
เจ้าอยู่ใกล้เมื่อก่อนเรา
เออเราบอกให้เราในเมื่อก่อนบ่
โดย
เออเราเป็นห่วง
แม่น
โดยย้านค่ำอันตราย
มัน อื ม มันค่ำเนาะย้านเป็นห่วงย้านอันตรายทางพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เจ้าก็เคยไปอยู่บ่บ้านบ่าวนุ่ง
<laughs> บ่ ครั้งแรกอ้ายเตียงทองไป พาไปตลาด
อืม
ก็บ่ใกล้ดอกแต่ตลาดมัน
ถ้า
อันนั้น
อือ
บ่ถึงบ่ถึงฮอดร้อย
ตลาดที่ล่ะไปจุมเจ้าพากันไปอยู่ไสสะดุ บ่เกิดบ่กอดเอิกดุเอาลงคือสิเออ เอาเด้อเออๆกอดเอิกมันจะคือแบบ มาดแบบหนึ่งอะนะพี่น้องเนาะ
เนาะ
โดย
อืมมันบ่งามเนาะ อ่าแต่ปกติจะไปตลาดอยู่ไส
ก็บ่ได้ไป บ่มีเงิน
บ่ปกติตลาดนะ
ก็ บ่มีตลาดแถวนี้
เราบ่ได้ไปไปเทื่อเดียวเนี่ยบ่เตียงพาไปบ่มีเด้
บ่ได้มีตลาดเลยบ่ เอ
มีแต่บ่อนเดียวนี่
บ่
อ
มีแต่บ่อนเดียว
อยู่เมืองท่าแตงอะ
มีแต่ว่าคนในบ้านนี่ไปซื้อในอยู่ในกิน แล้วก็มาขายอยู่บ้าน
โดย
แม่
อื
โดย
มก็แต่ใหญ่มาสิไปตลาดเทื่อเดียว เจ้าเคยไปบ่
บ่ บ่เคย
เจ้าก็บ่เคยคือกัน
โดย
โดย
เอ
บ่มีเงินบ่มีรถก็ไปบ่ได้
อ บ่มีเงินบ่มีรถตัวบ่มีเงินนี่แหละหลายกว่าพี่น้องบ่มีเงินแต่มีบ่มีรถก็ไปได้อยู่เนาะ
โดย โดย โดย
อืมอืมๆๆออกเรียนแต่เหิงแล้วบ่เจ้าน่ะ
หึงแล้ว เราออก
ห้องม.
ม.
สอง
สองจบห้อง
ห้องม.
ม.สอง น้องก็ขึ้น ขึ้นเรียน ม.สาม เราก็ออกเลย
อื
แนวนั้น
ม
ปีหนึ่ง
อืมๆๆๆอ้าวสรุปแล้วมีแต่ว่าย้านบ่น้องอยากไปถ่ายคลิปบ่นำเจ้าเด้อจั่งมาเรือนกันก็ได้แล้วว่ามานำอีหล่า
โดยโดย โดย
อ่าน้องหานก่อนเนาะ
โดย
อายุสิบสามปีพี่น้องเอ้ยอาศัยที่ดินเพิ่นอยู่คือกันเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ่อยังบ่มีเงินบ่มีคำไม้ตอกเรือนชานเราคือว่าคือว่าน้อยแท้มาระวังขอโทษนะ
โดย โดย
เออๆๆใส่คอเจ้าแทนระวังเด้อลูกเด้อระวังมันแตกใส่คอเด้อ
โดย
ระเบิดเด้
ระเบิดเด้อเพราะว่าหยอกกันซื่อ
โดย คิดว่าแท้
เมื่อกี้ว่าแต่ฟ้าเบานุ่งมาขอบใจหลายๆเนาะเออพี่น้องกันเนาะขอบใจหลายๆเด้อเนาะอ่าสบายดีพังเบานุ่ง
เด้อ สบายดี
กลับไปให้ว่าเจ้าพาพาน้องเพิ่นมาเฮือนก็ได้
เนาะ
เนี่ยแล้วว่าสิเว้ากับเพิ่นก็ได้เนาะ
ฝนสิตกแล้วเนาะฝนก็พรึมๆๆมาเลย
อืมๆ ฝนสิตกเลยพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้กินแล้วข้าวมื้อนี้
กิน กินแล้ว
จาจาหยังก็จาแนบ
โดยจะเด็บ
จาเล็บ
โดย
จาเล็บนี่แม่นกินข้าวแล้วเนาะกินข้าวกับหยังเด้ซะ
จะเด็บ กับไข่ปลา
บ่แม่นความหมายภาษาเจ้ากินข้าวกับหยัง
Akan nasi.
อากานาซิว
อากอนนาซิวอืม
โดย
ไปอีก
เออๆๆเป็นหยังกันเนาะอากอนนาซิวเออๆๆๆเว้าบ่คือกันเนาะพี่น้องเอ้ยอืมเจ้างามหลาย
โลอูเตน
ลออูเต็น
โลอูเตน
เลาะอูเต็นอืมต่างกันหลายเนาะตู้เนาะ
เออ
แต่ออกคล้ายๆกันเนาะอืมอืมๆๆโอ้เพิ่นมักสูบปานว่ากระบอกเนาะตู้ก็สูบบ่
สูบคือกัน
สูบคือกันอืม
หอม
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 เออ
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
กะล่อนกะล่อนกับอันนั้นน้ำตาล เอาน้ำกะล่อนน้ำตาลใส่ยา
อืมอืมๆๆสูบแต่น้อยบ่ตู้
แมน
สูบมันอันแต่ไหน
เออ
<laughs> เออ
แต่ไหนแต่ห้าหกปีอยากสูบก็สูบ
โอ้สูบแต่น้อยดีเนาะสูบนำกันเนาะเอาให้ได้ให้ผู้นี้พี่น้องเอ้ย
คันคันบ่สูบน้ำกันซุมหนุ่มเนี่ยบ่ม่วน
อ๋อความบ่สูบนำกันบ่ม่วนบ่
เออบ่ม่
อ๋อ
กันสูบนำกัน สูบสมาธิในม่วน
สูบสามัคคี
คือกินเหล้ากินเบียร์คืออันนั้นกินเหล้ากินเบียร์กินไอ้สั่งเด้
เออ เออเออเออ
กระซ้อนกัน หมู่คู่คันบ่มีหมู่คู่บ่คันหมู่คู่นำกันแล้วก็สูบนำกัน
อืมอืม อื
พ่อแม่เอื้อยอ้ายน้องเอานำกัน
ม ฮักแพงฮักแพงกันซะท่านเนาะ
เออฮักแพงหมด
อืม
หมดอยู่นี่ละฮักความฮักความแพง
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเว้าเรื่อง อ่าทางเพิ่นสูบยากอกใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ว่าเราหันกล้องหาบ่ได้มันอยากแรงพี่น้องเอ้ย อ่า แต่ละมื้อเจ้าเฮ็ดหยังจ้ะลูก
นึ่งข้าวกับตักน้ำ
หนึ่ง
น้ำ
อันน้ำก็ไปตักเอาอยู่หั่นบ่
โดย
หม้องอันว่าบ่เตียงเพิ่นตะอันขุดนั่นบ่
โดย
อืมกินก็อยู่หั่น
โดย
ไปอาบอยู่ห้วย
ก็ได้ มาตัด
ไปอาบอยู่หม้องใดไปอาบ
อยู่หั้นอยู่ดม
อืมไปอาบอยู่ลุ่มต่างหากอีกบ่
โดย
อืมอืมๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ ไผเป็นเอื้อยเป็นน้อง
เป็นดาวเก็บเสีย
กับน้อง
ไม่แอมให้ที่แอมน้ำตา
สลีบ่
เลยกินหมาเลย
พ่อข้อยเป็นลูกของแม่เฒ่า
โควิดดัง
พ่อเจ้า
เป็นลูกของแม่เฒ่า
เป็นลูกของแม่เฒ่านี่
โดย
เท่ากับว่า บัดแม่แม่เลานี่เป็นน้อง เป็นน้องของพ่อ เป็นเป็นน้องเป็นน้องเป็นน้องอีกบ่
น้อง ลูกนี่
เป็นน้องเป็นน้องกับลูกผู้นี้บ่
ใช่
อ่า
ใช่
น้องสาลีกับไผไผเป็นเอื้อยเป็นน้อง
ไม่น้อง
อัน
พาหานนี่และแม่เพิ่น พอเพิ่น
พ่อข้อยเป็นลูกของแม่เฒ่า
ล้านสลี
อ่าบัดน้องสาลีเด้ซะ น้องสิอันแม่น้องสาลีก็เป็นลูกเจ้า
อันแม่แม่สลีลูกเอ้ย
ไผเป็นอ้ายเป็นน้องบัดนี้
อันคอยกับตัวนี่ปะ
บ่อันอันแม่แม่พ่อแม่น้องสาลีนะ
สลี
พ่อแม่น้องสลีบ่
อ่า
เดี๋ยวนี้อีอีกอง
หามาแจวปิวอุเปียมาแจวบุ
เจ้าเนี่ยเพิ่งอ่ะนะคะ
เอ่อมิวเปียมาให้เอ็นนี่กันสลีก็อีปีกันก็
นี่นุ่งกบก็เลยไม่ปีไม่กะหา
เข้าใจผิด
แจเจ้ากับเพื่องไอ้น้องกัน
บอกความหมายเขาถามว่าคือ
แก้วมันนะแก้วแก้วก็ยังไม่นั่งแก้ว
อ่า <laughs> น้องพ่อน้องงานห้าน กับแม่น้องสาลีไผเป็นอ้ายเป็นน้อง
แม่
อีคนใดปี
พ่อข้อย
พ่อเจ้าเป็นอ้าย
โดย
เออก็แสดงว่าเจ้าน่ะเป็นเอื้อย
โดย
อืมเป็นเอื้อยพี่น้องเนาะ เออ
อีกันชลีเป็นน้อง
แม่นแม่นแม่นเนาะ ในนามลูกเอื้อยลูกน้องพี่น้องเนาะอืมอืม
แพ้ไป
อันเจ้าก็บ่ได้มีรถมีรางบ่ลูกล่ะ
บ่
เอาเจ้าไปหันไปนี่เจ้าไปได้ย่างเอาบ่
โดย
เออหาอยู่หากินบ่
อายน้อง แม่สลี
แม่ชะเล
ไผเป็นอายเป็น
อืม
เนี่ยเนี่ยเพิงอากา
น้อง
อือๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็
นี่ละทานตุก
ข้าวน้ำจ้ำปาให้นาตะกร้าก็มีอยู่บ่ล่ะ
บ่
บ่มี
โดย
เอ้าบ่มีแล้วอั่นเอาไสกินจ้ะ
ยืมเงินเขา
ยืมเงินไผน่ะคือให้เพิ่นคือมีเงินให้มายืม
ไปซื้อข้าว เงินของพ่อหำแหละ
เงินของพ่ออำแหละ
โดย
เออยืมเงินเพิ่นมาซื้อข้าวกินบ่
โดย
เอ่อไร่นาตะกร้าบ่ได้มีจักไร่เลย
บ่
อืมตอนนี้มีพอมีกินอยู่บ่ข้าวน่ะ
มีแต่บ่หลาย
ไผเอามาให้
เราซื้อ เรายืมเงินเขา
อืมยืมเท่าใดอะนะ
สองล้าน แต่เปอร์เซ็นต์สี่ล้าน
ฮะ
รวม เอ้อ รวมเปอร์เซ็นต์สองล้าน รวมเป็นสี่ล้าน
เปอร์เซ็นต์หยังคือสิเก็บหลายแท้เจ้ายืมมาสองล้านแต่เอาไปคืนสี่ล้าน
โดย โดย
อ๋อมันก็กินทบครึ่งพู้นแหละเนาะ
แต่ยังบ่ทันคืน
มันหลายปี
อ๋อมันหลายปีแล้ว
โดย บ่มี
ตอนนี้ยังเป็นหนี้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยัง
เป็นหนี้เท่าไหร่นะทั้งเบิดน่ะ
สี่ล้าน
อ๋อหลอกหลายปีแล้วเออ
มันไงแกลดจะไอ้แกลด
เป็นหนี้สี่ล้านญ้อนกินซื้อข้าวซื้อ
cái sành những cái phận này những cái sành
น้ำกิน พี่น้องเอ้ยเนาะ
có thằng thằng làm cái
แต่ ยังบ่ได้ใช้จักเทื่อติ
โดย
เอ่
บ่มีเงินสิใช้
อพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะเออๆๆๆกระบะกระเบาะเราพี่น้องเอ้ย
เอขมาจะทำให้ปีเข้าคลิปที่จะมากัน
มังกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่นก็บัดพ่อพ่อแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังดุ
บ่เฮ็ดเวียก พ่อแม่บ่สบาย
อ้าวแต่ก่อนแต่กี้แต่ก่อนเด้เพิ่นเฮ็ดหยัง
เฮ็ดปลูกมัน
รับจ้างเพิ่นรับจ้างทั่วไปบ่
โดย ก็ปลูกมัน
เอ่อ รับจ้างอยู่พี่เฮ็ดปวกวนมันได้มื้อเท่าไหร่
มื้อละหกสิบ
มื้อละหกสิบพันอืมถูกแน่เนาะพี่เนาะพี่น้องเนาะเอ่อฮอดยามเก็บหมากกาแฟอิหยังเจ้าก็ไปเก็บนำเพิ่นอยู่บ่
โดย ไป
อ๋อเพิ่นให้มื้อเท่าใดเก็บอยู่พี่นะ
เป็นกิโล
อ๋อสั่งเป็นกิโลเอาบ่
โดย
โอ้โอ้ๆๆๆจ้าๆพี่น้องเอ้ย <sighs> โอ้ทางนั้นก็คือแซ่บคือนัวนี่พี่น้องใส่กึกกึกอยู่ <laughs> อ่าฮักแพงกันคืออยู่หม้องนี้แหละเราวะมันคือบ่มีควันซะแม่มันคือบ่เห็นมีควัน
คันควันลายบ่คัก
อะควันหลายบ่คักเอาเลยเออ
เมาคันควันลาย
อืมอือๆๆจ้าๆพี่น้องเอ้ยอ่ะมีแต่ละว่ามาสัมภาษณ์เจ้าครั้งแรกเนาะลูกเนาะละว่าก็บ่มีหยังให้มีแต่อ่ามาสัมภาษณ์น้องเพิ่นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะก็อ่าเครื่องเข้าของละว่าวก็บ่มีเนาะลงมารอบนี้ก็มีแต่อ่าลงมาเป็นหมู่เป็นคู่ทางบ่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือแต่ละว่าสิเอาเงินให้เด้อลูกเด้อ
โดย
อ่าพอได้ไปซื้ออยู่ซื้อกินเนาะอ่าเป็นเงินส่วนตัวบ่าวยาวเองพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นเงินอ่ามาแต่ไสพี่น้องเอ้ยเป็นเงินส่วนตัวบ่าวยาว อันนี้ใบหยังเนี่ย
ใบห้าสิบ
ใบห้าสิบอันนี้ใบห้าสิบนี่ไปซื้อหยังเนี่ยได้
โดย ได้ผักกาด
ผักกาดเป็นเป็นนัวได้กี่ถุง
หนึ่งถุง
ในถุงเดียวบ่
โดย
ขายแพงแท้เป็นนัวบ้านเจ้านะบ้านข่อยสิบพันสามพันก็มี
สาวห้าพัน
<laughs>
ถุงเดียวสาว
เอออ่ามีแต่ว่าระบาวให้เจ้าอ่าซื้อปลาแดกเป็นนัวก่อนเด้อเออระบาวซื้อเบื้องต้น
โดย ขอบใจหลายๆเด้ออ้ายขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงให้สุขภาพแข็งแรง
โดยโดยบ่เป็นหยัง
ความเจ็บอย่าให้ได้
โดย
ความไข้อย่าให้มี ให้อ้ายร่ำอ้ายรวย อธิษฐานสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สาธุ
อ่าถูกโอ้เราอวยพรเก่งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอวยพรหลายลุหลายลวงพี่น้องเอ้ยเว้าม่วนม่วนหูพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับอ่าน้องฮานพี่น้องอายุสิบสามปีจะมีเอ้ยมีน้องจักคนล่ะ
เอื้อยสอง อ้ายหนึ่ง
เอื้อยสอง
น้องหนึ่ง
เอื้อยสอง
อ้ายหนึ่ง
อ้ายหนึ่ง
น้องหนึ่ง
น้องหนึ่ง
น้องชาย
น้องสะจักคนละบาทเลยรวมเบิดเลย
ห้า
ห้าคน <laughs>
โดย
รวมเบิดห้าคนเนาะพี่น้องเนาะเอออ่ะๆเอาขอให้เป็นคนฮู้ผู้ดีของพ่อของแม่เด้อล่ะเด้อ
โดย
เนาะอ่านอนจักโมงแต่ละมื้อนะ
ห้าหกโมง
ห้าหกโมง
โดยประมาณเจ็ดโมงสินอนละ
อืมนอนตะเว็นนี่ดินี่ละว่าห้าหกโมงละว่ายังบ่ทันฮอดเรือนอยู่ยังน้อยขี้ไล่ก็แปดโมงแล้วว่าเนาะอืมอืมอาสาพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าทางบ่ยาวเองก็อ่ามาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นอ่าเป็นครั้งแรกเนาะน้องก็เป็นทางบ่าวนุ่งพี่น้องเนาะทางทีมงานเฮานี่แหละไล่แนะนำเนาะบอกมาสัมภาษณ์อ่าพี่น้องเนาะเฮาก็ยังไปบ่ทั่วบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะทางบ่ยาวเองก็บ่ได้มีเครื่องมีของเด้อพี่น้องมารอบนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเอ่อก็อยากมีเครื่องมีของอยู่พี่น้องเอ้ยพอได้แจกพอได้จ่ายยืนเบื้องต้นให้เพิ่นเนาะเอ่อเพราะว่าต้นทุนบ่ยาวเองก็บ่หลวงบ่หลายพี่น้องเนาะอ่าแต่กันใดสิเช่าค่าห้องค่าหอเนาะอ่าค่าเดินทางค่าอยู่ค่ากินพี่น้องเอ้ยลำพังบ่ยาวก็หนักอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่เป็นหยังใจเฮามักเนาะอ่าก็ใส่ทางบ่ลีเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นแท่งให้เนาะอ่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพี่น้องเอ้ยเอ่อมีมีแต่ปะซะมีแต่ละบ่าวสิไปปะก่อนเด้อซะเด้อเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแฮงเนาะอืมอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
โดย โดย
เออๆๆตั้งใจร่ำใจเอ้าเราบ่ได้เรียนแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
เวลาฝนตกมานี่บ่ได้รั่วบ่รั่วบ่
หัว หัวเบิด
รั่วโจกโจกเลยบ่
โดย
เออ
เราใส่แพบัตรก็ไคแหน่
อืมๆๆๆเป็นหวัดบ่นี่ไปเฮ็ดจั่งใดก็เป็นหวัด
บ่เห็นหยังแต่บ่สบายบ่รู้คือกัน
อา อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะอืมอือๆพี่น้องเอ้ย ทางบ่ดีก็ยังอาการบ่ดีคือกันเนาะ เออๆๆเอาซั้นนั้นได้ใส่หน้าเด้อมีแต่สะอะสบายดีเด้อลูกเด้
สบายดีขอให้อ้ายเดินทางปลอดภัยเด้ออ้าย
อสบายดีโดยๆจ้าจ้าโดยๆมาเรามาขอคืนเด้อ
โดย
เอออันนี้ให้บ่ได้อันนี้บ่ขายอันนี้เนาะอืมเอาไปเจ้าก็ใช้หยังบ่ได้ดอกอันนี้ <laughs> เออ เอาเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะอืม ถือว่ามาสัมภาษณ์น้องเพิ่นเป็น ครั้งแรกเนาะพี่น้องเอ๋ยครั้งแรกตอนนี้ก็ถือว่า น้องเพิ่นยังอ่ามีการรับมีการอ่าช่วยเหลือหรือยังบ่ยาวก็ยังบ่รู้คือกันเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ทางบ่ยาวเองต้องขอขอบคุญขอบคุณทางแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดคุสู่ทุกคนฝาก ติดตามรับชมในเด้อพี่น้องเด้อให้อยู่ดีมีแรงเบิดทุกสู่ทุกคนเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะอ่าบ่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้ก็ตลอดปลอดภัยพี่น้องเอ้ย เฮ้อเด้อพี่น้องเอาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดี